ผมว่าตกอ่ะ
จักรยานมาแล้ว โอ้โห นี่มันหัวปลาวาฬหรือปลาฉลามอะครับพี่โฟล์คเราอะจะต้องเล่นสไลเดอร์ข้างบนใช่ไหมแล้วก็ลอดลงมาตรงนี้ครับ ว้าวไปเลย นี่ดูสิงโตกับอะไรยีราฟม้าลายเพียบเลย แรงมากเลย
R S D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุ๊กด้วยนะครับ
พี่พรครับดูตัวนี้ดิโอ้โห นี่มันคือตัวอะไรอ่ะเฮ้ยยักษ์เขียวดูดิ โอ้โหเป็นโครงเหล็กใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้หม่าม้าจะพาพี่พอสไปฮาร์เบอร์พัทยานะพี่พอสพร้อมไปยัง
ไปแล้ว
Let's go ให้ไปให้ไปก่อนให้ไปก่อนอยากตอนนี้พี่โฟล์คกำลังจะขึ้นปล่องภูเขาไฟแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ปีนไปเลยพี่โฟล์ค นี่มันหัวปลาวาฬหรือปลาฉลามนะครับ น่าจะเป็นปลาวาฬหรือเปล่า หรือปลาฉลามไหมพี่โฟล์ค
อืมปลาวาฬครับ
ปลาวาฬแน่นะใช่หรอพี่โฟล์คเราอ่ะจะต้องเล่นสไลเดอร์ข้างบนใช่ไหมแล้วก็ลอดลงมาตรงนี้ครับเดี๋ยวเราไปหาสไลเดอร์ตรงนั้นดีกว่าอยู่ไหนนะ
เฮ้ยเขาอยากขึ้นตรงเนี้ย
ฮะจะขึ้นนี้เลยเหรออ่ะเข้าไปเลยเข้าไปเลย
จะขึ้นสไลเดอร์ไหม ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้
โอ้พี่โฟล์คถึงนั่นแล้วเพื่อนๆกำลังจะลงมาแล้วนะ ว้าว เป็นไงพี่โฟล์ค
น่ากลัว
มันหมุนปะวะ
หมุนแรงมาก
ไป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 ตามขึ้นไปเลย
ไอ้นี่ลง
พี่โฟล์คนี่ไงอุโมงค์ครับ นี่ไงเราขึ้นไปดิลองขึ้นไปก่อน
ไม่ใช่
เฮ้ยนี่มันทางตันนี่นะพี่โฟล์ค
เอา
ไม่ใช่แล้วทางเล่นสไลเดอร์นั่นอยู่ตรงไหนเนี่ย เอาก่อนที่เราจะลงสไลเดอร์เรามากระโดดสปริงก่อนนะครับนี่ทามโพลีนทามโพลีน เอาไปไหนต่อกันเนี่ย พี่โฟล์คเราเข้ามาเรามาเจอนี่ด้วยนี
เราไป่เล่นก่อน
โอ้ยพี่โฟล์คจะเล่นเลยเหรอ เดี๋ยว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  มาม้าแน่นด้วยได้ไหมอ่ะ ไปไปพี่โฟล์คก็ต้องลากห่วงยางขึ้นไปเองนะครับ ไปเลย ว้าว นี่โอ้ยเบาอ่ะเบาเบาเอาอีกรอบหนึ่งดีไหม
เบานิดนึง
พร้อมยัง ไปเลยว้าว ว้าว <laughs> ทำไมของโฟกมันเบาจังเลยอะอ้าวต่อไปตาน้องเฟียสนะคะน้องเฟียสเขาจะเล่นบ้างนะคะมีพี่โฟกลากขึ้นไปให้เลยนะ <laughs> ไปเลยไปเลย ว้าว <laughs> โว้ยหมุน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 เป็นไงมันไหม
จังแรงเลย
ไปเลย ว้าวชิวๆครับ ไปเลย ว้าว เราจะต้องไปตามหาเฮียโฟกนะเฮียโฟกวิ่งไปไม่รอพวกเราเลยอะเอานั่นไงอยู่ตรงนั้นไงโอ้โหกระโดดโลดเต้นใหญ่เลยนะครับ ไปไปไป อ้าวมาแล้วพวกเราก็ต้องข้ามสะพานกันนะครับเด็กๆไป อุ้ยสะพานอะแอบหวาดเสียวอะ ไปเลยไปเลยไปเลยตรงนี้มีให้เราได้ชมวิวเพื่อนๆด้วยนะ ไปไปไป โอ้เจ๊เป็นยังไงบ้างครับใกล้ถึงหรือยังอะ เข้ามาพี่โฟล์คแวะมาพักเล่นแทมโพลีนนะครับนี่นี่ โอ้โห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  พี่โฟล์คเห็นสัตว์ทะเลบ้างหรือเปล่าวะ
เฮ้ยปลาหมึก
ไหนไหนวายเราเจอปลาหมึกยักษ์ด้วยเพื่อนๆนี่ไงนี่ไงตัวมันอยู่ตรงนี้ครับดูดิครับเพื่อนๆขาปลาหมึกอ่ะมันพันยั้วเยี้ยรอบสนามเด็กเล่นเลยอ่ะ เฮ้ยน่ากลัวจังเลย นี่มันอะไรเนี่ยทางลงหรือเปล่าวะ โหมันเป็นกระจกเพื่อนๆ มันน่ากลัวจังเลยอะ หมาต้องเหยียบไปแบบนี้มันจะตกไหมอะ อะไรเนี่ยพี่โฟกขึ้นไปฝั่งนั้นแล้วนี่พี่โฟกพี่โฟกจะไปทางไหนอะ มาม้างงไปหมดแล้วอะเรามาเจออุโมงค์นี้มันเป็นอุโมงค์อะไรอะ ไหน
ไปด้วยครับ
อุ้ย โฟกโฟกไปอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมาม้าจะทำยังไงดีเนี่ยพี่โฟกพี่โฟก พี่โฟกอยู่ข้างล่างอยู่ไหมอะ แล้วม้าจะต้องลงไปด้วยเหรอ แรงมากเลย เดี๋ยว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 นี่ใครเนี่ยเด็กคนเนี้ย เฮ้ยเด็กคนนี้มาจากไหนเนี่ยพี่พอสเองเหรอ อุ้ยข้างในมีอะไรไปดูกันโอ้โหพี่เฟียสเข้ามาเจอลูกบอลยักษ์เพียบเลยนะมีทั้งหมดกี่ลูกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่มีสี่ลูกโอ้โหพี่พอสนี่มันสไลเดอร์ม้าลายนี่นะไปไปไปพอสลงไปเลยว้าว โอ้โห โอ้ลงไปแล้วพี่เฟียสก็ตามลงไปเลย ว้าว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  ต่อไปตามพี่โฟลงสไลเดอร์เลเซอร์นะครับว้าว เร็วมาก มาพี่โฟจะเล่นชิงช้ายักษ์แล้วนะคะเพื่อนๆพร้อมยัง นี่มีพี่ทีมงานเขาเล่นด้วยนะ ไปยังพี่โฟพร้อมยัง โอ้มาแล้ว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ สูงอีกไหมสูงอีกเปล่า นี่โอ้โหสบายนะเนี่ย นี่ โอ้โห สบายไหมพี่โฟล์ค น่ากลัวเปล่า อ๋อสบายสบายนะนี่โอเค โอ้โหไม่มีเสียงกรี๊ดเลยแสดงว่าชิลมากใช่ไหมพี่โฟล์ค พี่พอพี่เฟียสอยากลองเล่นดูไหมครับ น่ากลัวใช่เปล่า อ้าวครบรอบแล้วนะพี่โฟล์คมาลงมาได้เลย เป็นยังไงบ้างพี่โฟล์คชิลไหมครับ ชิลสบายสบายเนาะ มาพี่เฟียสต่อไปตาพี่เฟียสนั่งรถไฟแล้วนะครับนี่ชานชาลาไปไหนเนี่ยดูดิข้างบนมีจ็อกเกอร์ด้วยครับเพื่อนๆมันนี่ตัวอะไรเนี่ยนะตัวอะไรคนแคะหรือเปล่าอุ้ยมีช้างดัมโบ้ด้วย โอ้โหพี่เฟียสนั่งโบกี้ช้างดัมโบ้เลยใช่ไหมอ่ะนั่งรอก่อนนะเดี๋ยวมาไปดูฝั่งนี้ก่อน นี่มีใครเนี่ยมานอนอยู่ข้างหลังเนี้ยนะแล้วโบกี้สุดท้ายเป็นใครนะ อ๋อเป็นตัวตลกครับเพื่อนๆอ่ะเด็กๆเข้าไปข้างในแล้วนะพร้อมไหมยัง คาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยนะครับเพราะรถไฟคันนี้เป็นรถไฟความเร็วสูงด้วยนะ พวกเราจะไปเที่ยวสวนสัตว์กันพี่พอพี่เฟียสไปไหม Let's go เร็วเร็ว เร็วโอ้ โอ้รถไฟออกทางแล้ว นี่โหดู นี่ ว้าว เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนี้พี่พอพี่เฟียสนี่มีเครื่องบินอยู่ตรงนี้ด้วยครับนี่ มาเลยไปเลยอุ้ยตัวอะไรอะมีสวนสัตว์ด้วย มีม้าหมุนด้วยครับ บ๊ายบายพี่โฟล์คด้วยบ๊ายบาย ไปต่อกันเลยนะ รถไฟแรงมากเพื่อนๆเลี้ยวมาแล้ว เออ เออ เจอเครื่องบินอีกแล้วครับเด็กๆนี่ไงโอ้โห นี่ดูสิงโตกับอะไรยีราฟม้าลายเทียบเลยแล้วนี่ใครเนี่ยป๊าป๊า เอ้ จักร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 ปูนปูน ปูนปูน จักรจักรปูนปูน บ๊ายบายอ้าวพี่โฟล์คนะครับตอนนี้กำลังจะขึ้นเล่น zipline แล้วนะครับเพื่อนๆไปพร้อมยังยัง นี่ ไปเลยนะครับนี่โอ้โหข้ามสะพานมาแล้วนะ ไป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 เฮ้ยพี่โฟล์คด่านนี้ด่านนี้เฮ้ยพี่โฟล์คดูตรงนี้ดิสเก็ตบอร์ดครับมานะครับด่านต่อไปเราจะเจอสเก็ตบอร์ดอยู่ด้านหน้าเรานะพี่โฟล์คเร็วพี่เขา safety ไว้ข้างล่างอยู่ไปเลยวูนโอ้โห โอ้โห มานะคะพี่โฟล์คกำลังไขปริศนา zipline อยู่นะครับเพื่อนๆใช่มันจะลื่นนิดนึงพี่โฟล์คนี่ไปเลยค่อยๆ balance ตัวเองไปนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงนี่ ไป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  เออ มาพี่โฟล์คนี่เฮ้ยอะไรอ่ะมาแล้วมาแล้ว มานะคะพี่โฟล์คจะต้องเดินข้ามยางรถยนต์แล้วนะ มาเลยมาเลย จับเถาวัลย์เลยจับเลยมามา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะถึงฝั่งไหมเนี่ยเร็วเร็ว
จักรยาน
เร็วเร็วมาเลยมาเลย
ว่าว่าเรียกก็ตก
อะไรนะ
ว่าว่าเรียกก็ตก
อ๋อพี่พอดเป็นกำลังใจให้เฮียโฟนะครับกลัวเฮียโฟตกหรอไม่ตกหรอกเพราะว่าที่นี่มี safety ปลอดภัยสำหรับเด็กนะ เอาเขามี safety อยู่พี่โฟกเร็วๆมาเลยนี่โอ้โห ข้ามมาได้แล้ว เพื่อนๆต่อไปคือด่านจักรยานนะครับพี่โฟกจะต้องปั่นจักรยานข้ามจากนี่ไปตรงนู้นนะ จักรยานมาแล้ว มานะครับเอาขี่จักรยานเลยมามามา ไปยังเวิร์ด <laughs> โอ้โห เราจะต้องข้ามสะพานกันอีกแล้วนะมาเลยมาเลยมาเลยโอ้โหคล่องคล่องแล้วนะครับเริ่มคล่องแล้ว
พี่โฟกไม่ตกเลยอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนๆด่านนี้เถาวัลย์เส้นเล็กมากเลยอะพี่โฟเขาจะต้องก้าวขาทีละข้างนะครับเร็วๆอุ้ยโห โหย
ผมว่าตกอ่ะ
ไม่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 ตกเพราะเขา safety ดีมากเลยนะ
มันน่าจะตก
เอ
ได้ถึงตรงนั้นแล้ว
อ พอดพอดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเฟียสเป็นกำลังใจให้เฮียด้วย
เนี่ยสู้สู้เนี่ยสู้สู้
ไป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 โอ๊ย มันดุกดิกดุกดิกกับพี่โฟกไปไปไป
เนี่ยเนี่ยต้องเดินอะไรแล้วแล้วก็ถึงอะไรเลยอ่ะ
อ่ะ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 
เนี่ย เดินอะไรเลย
อ่ะถึงยังถึงยัง
เดินอะไรเลย
เดินลงบันไดเลยเหรอ เฮียเขาไม่เดินเฮียเขาจะเล่นต่อพี่พอสพี่โฟกเป็นไงไปต่อเปล่า
ไปครับ
อ้าวไปต่อนะครับนี่ สะพานไม้นะเพื่อนๆนี่ สะพานนี้พี่โฟกบอกว่าง่ายนะ ไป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  อ่ะไปเลยไปเลย ตอนนี้พี่โฟล์คจะต้องใช้เชือกเถาวัลย์โหนเป็นทาตานะครับ เอาแล้วเราก็ต้อง balance ตัวไต่รางมานะครับ นี่เดินบนเส้นด้ายนะเพื่อนๆยากมากเลยนะครับแต่พี่โฟล์คเขาก็ทำได้นี่มาแล้ว พี่โฟล์คนี่มันด่านอะไรเนี่ยด่านใยแมงมุมครับใยสไปเดอร์แมนนะครับไป ไปจับจับเชือกได้เลยจับเชือกได้เลย นี่นี่อันนี้ยากเปล่ายากเปล่า อันนี้ง่ายๆสบายๆนะครับนี่ไปเลยไปเลย
แต่มันเจ็บเท้านิดนึงอ่ะ
อะมันคันเท้าเหรอ
มันเจ็บ
อ่ะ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 รีบขึ้นมา มาครับถึงเส้นชัยตรงนี้แล้วนะ ฮึบ ฮึบนี่ขึ้นมาได้แล้วไปแล้วครับด่านนี้ง่ายๆสบายๆชิวๆนะครับสะพานไม้นะครับไปเลย โหชิวมาก
เนี่ยต้องอะไรเนี่ยถึงแล้ว
อ่าตอนนี้พี่โฟล์คเล่นด่านแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลงบันไดมาแล้วเย้ต่อไปด่านที่สองพี่พอสเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะ
ด่านที่สองมี safety ไหมอ่ะ
โอ้โหด่านนี้เขาบอกว่ายากนะครับมันยากจริงๆหรือเปล่าพี่โฟล์คลองดูไปเลย เฮ้ยได้ยัง
ยากมากเลยนะ
ยากจริงเหรอ
ยาก
มาว่ามันชิลมากนะเฮ้ยพี่โฟล์คเราเจออีกแล้ว สะพานกระบอกไม้ไผ่ครับไปไปพี่โฟล์คค่อยๆข้ามไปนะครับนี่พี่โฟล์คเดินบนเส้นด้ายแบบเล็กมากเลยนะดูดิ ด่านต่อไป เป็นการปีนป่ายเชือกนะครับนี่ค่อยๆปีนมาเลยนะ นี่นี่นี่ ไปไปไป ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
มีอะไรครับ ดึงพวกดู
เพื่อนๆพี่โฟล์คเขาจะโหนสลิงนะครับจากตรงนี้ไปยังฝั่งนู้นนะครับ ไปเลยว้าว มาพี่โฟล์คพี่โฟล์คจะต้องข้ามกระบอกไม้ไผ่นะครับตรงนี้เขาบอกว่าลื่นมากเลยนะพี่โฟล์คลื่นเป้า ไม่ลื่นหรอโหแสดงว่าพี่โฟล์คน่าจะเป็นคนป่าได้แล้วนะเริ่มชำนาญแล้วนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับนี่โอ้โห สะพานซี่ไม้ไผ่นะ
แต่นี้มันเหมือนกันเลยเนี่ย
นี่มาแล้วนะครับนี่มาชิวๆนะครับด่านนี้ สบายๆโอ้โห
ปลา
<laughs> นี่ตอนนี้พี่โฟล์คนะครับเป็นปลานะครับอยู่ในแหอวนนะพี่โฟล์ค <laughs> ฮ่า
อ๋อหมดแล้วเหรอ
อ่าด่านนี้จบแล้วโห
โฟยังไม่ยอมไม่จบ
จบไปแล้วนะครับด่านที่สองเย้
ใครอ่ะ
มาเริ่มเลยนะครับด่านที่สามนะครับพี่โฟล์คจะต้องโหนสลิงจากตรงนี้ไปตรงนู้นซึ่งมันยาวมากเลยนะครับเพื่อนๆว้าว โอ้โหเป็นยังไงนักปีนป่ายครับเป็นยังไงมันเบ้า
มันครับ
<laughs> หวาดเสียวเปล่าอ่ะ
ไม่หวาดเสียวเลย
สบายสบายใช่ไหมโอ้โหอ่ะโอเคเยี่ยมมากเลยพี่โฟล์ค high five กันหน่อยนี่